คะ คือเนี่ยนะคะมันเป็นไพ่ที่บอกว่าคุณต้องใช้เวลาอยู่กับเพื่อนนะคะ อยู่กับความสนุกสนาน เพราะว่าเพื่อนเนี่ยถ้าเราอยู่กับตัวคนเดียวมากๆ หรือว่า introvert มากๆนะคะ มันก็ บางครั้งเราไม่ได้ความคิด เราไม่ได้ไอเดียที่มัน แตกต่างจากความคิดเรา เราจะได้ความคิดของเราแค่มุมมองเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่กับเพื่อนหรือคนอื่นที่เขามีความคิดแตกต่างจากเรา เราก็สามารถมีมุมมองที่ดีขึ้นหรือพัฒนา สามารถเอามาพัฒนาต่อยอด ชีวิตเราได้นะ โดยการหยิบจับเอาไอเดียความคิดของเขา คือมันไม่ได้เป็นการก๊อปผลงานนะ คือหมายความว่า เวลาเราทุกข์แล้วหาทางออกไม่ได้ เราไปปรึกษาเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนอาจจะคิดต่างกับเรา เพื่อนอาจจะมีมุมมองว่า เฮ้ยทำไมมึงไม่ทำแบบนี้ ทั้งที่ตอนแรกเราจะตัดสินใจแล้วทำในความคิดของเราไปแล้วนะ แล้วคราวนี้พอเราไปได้คุยกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนบอกว่า เออ แต่ถ้าเกิดแกทำแบบนี้ก็ดีนะ เราก็เลย อ๋อ คนอื่นเขาคิดแบบนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย บางทีเรารับความคิดของคนอื่นมา เพราะฉะนั้นทำตัวเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วนะคะ เปิด open your heart นะคะ ก็เปิดหัวใจคุณรับฟัง ข้อมูลของคนอื่นบ้างนะคะ อย่าทำเป็นแบบ <coughs> ประตูที่ปิดตายแล้วก็ล็อกกุญแจอีกชั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้อะไรนะคะ คุณจะได้แต่ความคิดของคุณไปจนแก่ตายนะคะ คือไม่ยอมเปิดรับอะไรเลยนะ มันก็จะเป็นมุมมองด้านเดียวในการใช้ชีวิต มันก็จะเป็นความคิดด้านเดียวในการใช้ชีวิต สมองของเราเนี่ย เราไม่ใช่คนเก่งคนฉลาดมาก แต่เราต้องรู้จักเปิดกะโหลกนะคะ คือเปิดกระบาล เปิด <laughs> อันนี้จะช่องนี้จะเป็นศัพท์ที่ใช้แบบ กับเพื่อนฝูงเนาะ อาจจะมีคำที่ไม่สุภาพบ้าง แล้วก็ทนๆนะคะสำหรับคนที่ชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้ในการพูดเนาะ โค้ชจะไม่ใช้คำที่สวยงามมากนะคะ แต่ว่าก็พยายามจะให้สุภาพที่สุดนะ บางครั้งก็แล้วแต่อารมณ์ด้วยนะ <laughs> พยายามมาเปิดโลกทัศน์ตัวเองนะ ทางสมองเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เรียนเก่งเกียรตินิยม หรือว่าต้องเป็นสายวิทย์ ที่จ้าหรอกเพียงแต่ว่า เราต้องรู้จักเปิดรับ คนที่จะฉลาดก็คือคนที่เปิดรับความคิดของคนอื่นตลอดเวลา จะฉลาดกว่าคนที่เก่งแต่ในตำรา นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคนที่เก่งในตำราถ้าเรื่องนอกตำราเขาจะเรียนรู้ไม่ได้เลยเขาปรับตัวไม่ได้เลย นั่นก็อาจจะเป็นจุดอ่อนของเขา จุดแข็งของคนที่ เขาเรียนไม่เก่งหรอกในห้องเรียนเขาอาจจะได้บ๊วย อาจจะได้รองบ๊วยหรืออะไรก็แล้วแต่ เกรดก็ไม่ได้สวยงามไม่ถึง3จุดขึ้นไปอัพแต่ว่าเขาเป็นคนใช้ชีวิตแบบ สามารถเอาตัวรอดแล้วก็อยู่กับสถานการณ์ทุกๆอย่าง แล้วแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ด้วย แก้ปัญหาตัวเองได้ด้วย แล้วแก้ปัญหา ในสิ่งที่เขาเจอได้นั่นถือว่า โค้ชจะเนี่ยยกย่องเขานะว่าเขาเก่งจริง จะไม่ได้ยกย่องคนที่ได้เกียรตินิยมหรือเป็นด็อกเตอร์หรือว่าเรียนมาแล้วได้ อะไรมาแปะในบ้านน่ะนะเพราะว่าคิดว่านั่นใครๆก็เรียนได้ ถ้าเกิดตั้งใจถ้าเกิดฝึกฝนถ้าเกิดว่าสนใจถ้าเกิดมีความพยายามทุกคนก็ได้มานะคะมันเป็นความรู้ที่เรียนรู้กันได้แต่ความรู้นอกห้องเรียนต่างหากที่มันยากนะคะเรียนรู้กับผู้คนเรียนรู้กับ การใช้ชีวิตเรียนรู้กับอุปสรรคปัญหาแล้วเอามาแก้ไขได้จริงนั่นยากกว่านะคะเรียนรู้กับการเจอคนร้ายๆเจอคนคับแคบนะคะแล้วเราต้องเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆอันนี้ยากกว่านะคะจะทำยังไงจะอยู่ยังไง ทำยังไงให้เรารอดแล้วไม่ฆ่าตัวตายไม่คิดสั้นไม่เป็นโรคซึมเศร้าไม่อะไรพวกนี้ยากกว่านะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไว้เนาะก็เป็นคลิปที่พูดมากพอสมควร <laughs> นะคะหวังว่าคงจะไม่รำคาญกันก็วันนี้ก็เป็นคลิปแรนดอมเพื่อสร้างกำลังใจเป็นพลังงานสุ่มนะคะแต่ให้กำลังใจทุกคนโดยการใช้ Oracle Card เป็น ตัวเชื่อมระหว่างคุณกับเราเนาะในการทอล์กกันวันนี้นะคะก็วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการทำงานเนาะในวัน จันทร์ที่เร่งรีบ ร้อน ลงมา เย็นลงมานิดนึงนะคะอาจจะไม่ได้เย็นอย่างนั้นแต่ว่าหมายถึงว่าความร้อนบรรเทาลงมานิดนึงนะ ก็เหมือนเขาก็บอกว่าพายุจะเข้าจนถึงวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็คงจะร้อนเหมือนเดิม นะ โอเคค่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนแฮปปี้นะคะแล้วก็ ฝ่าฟันอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะในชีวิตของคุณไปให้ได้นะคะทุกคนต้องดิ้นรนนะคะไม่มีใคร เก่งกว่าใครนะคะมีแต่คนที่